What? โอ้ยโอ้ยทุกคนให้อามาแล้วนะ วันก่อนที่รีวิวให้ดูนะ ถังขยะปรับไซส์ได้นะนี่ของจริงมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ สมราคาแล้วก็แบบอันนี้ถุงเขาแถมมาให้เนาะถ้าเกิดถุงที่เขาแถมมาให้หมด เราก็ใช้ถุงที่พลาสติกที่เราไม่ใช้มารีไซเคิลเป็นถุงขยะได้นะคะอ่ะปรับได้ยังไง ปรับได้นี่คืออยู่ที่ขนาดของปากถุงด้วยนะทุกคน มันหุบมันอ้าได้
What?
โอ้ยโอ้ยทุกคนให้ป้าปรับหน่อยสิปรับถุงขนาดของถุงหน่อย ปรับขาของมันให้ดูหน่อย
พาเพลินปรับไม่ได้
พาเพลินนะ พาเพลินนะแม่ขายของก่อน
เพลิน
โหเอ้ย นะคะ ที่มันปรับได้ที่แม่โอบอกอ่ะอ้าป้าอ้ามันอยู่ที่ปากถุงด้วยนะว่าถุงมันไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ถ้าถุงเราไซส์ใหญ่มันก็จะอ้าได้หุบได้เห็นไหมคะทุกคนประกอบง่ายค่ะ โอเคค่ะ สภาพคือสมราคาเนาะอ่ะ มารีวิวให้ดูแล้วนะ แล้วอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยขนมมาอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้คัด